อ่ะเดี๋ยวนี้พี่เบียร์มาสอนกดเครื่องเลขนะครับสองรุ่นนี้ อันนี้เป็นตัว Second Edition ตัวซีรีส์ใหม่ แต่ก็คือ F X เก้าเก้าหนึ่ง E S นี่แหละ ก็สองบรรทัดเอาเข้าได้นะอันนี้ก็จะเป็นรุ่นโบราณนิดนึงสองบรรทัดเดียวนะฮะ เดี๋ยวไปดูกัน อ่ามาดูการแก้สมการหนึ่งตัวแปรกรณีแรกก่อนนะ เดี๋ยวมาดูทีละรุ่นเลย เอารุ่นแรกก่อนรุ่นเล็ก รุ่นนี้ นี่ F X เก้าเก้าหนึ่ง ป้อนสมการตามโจทย์เลยลูก ห้า x x ให้เราเห็นตัวสีชมพูนี่ไหมกดอัลฟาแล้วก็ x ลบ เจ็ด เห็นเครื่องหมายเท่ากับตรงนี้ปะนี่ตรงคำว่า cal เนี่ยก็กดอัลฟาเท่ากับ สิบสอง วงเล็บ x ลบ เก้า วงเล็บปิด อ่ากด shift shift แล้ว cal นี่ หรือบางคนจะเรียก shift solve นะ ก็คือ shift cal ป้อนค่าเริ่มต้นใส่ศูนย์ เท่ากับ แล้วก็กด shift cal อีกหนึ่งทีอ่าจะได้คำตอบมาเป็น สิบสี่จุดสี่สองแปด นะ นี่คือค่า x มาดูรุ่นใหม่ รุ่นสองบรรทัด อ่าเอาใหม่ นะรุ่นสองบรรทัดก็จะดูหน้าตาดีกว่านิดนึง ป้อนสมการห้าอัลฟา x ลบเจ็ดอัลฟานะ เท่ากับเหมือนกันเลยปุ่มอยู่ที่เดียวกันนี่แหละ แล้วก็สิบสองวงเล็บ อัลฟา x ลบเก้า วงเล็บ ให้เรากด shift cal เหมือนกัน shift และ cal เห็นนะ บางคนเรียก shift solve เนาะ แล้วมันจะให้เราป้อนค่า x เริ่มต้นเราก็ใส่ศูนย์เท่ากับเสมอ ก็จะได้ x ออกมาเท่ากับ สิบสี่จุดสี่สองแปด เหมือนกันนะ อันนี้คือแก้สมการหนึ่งตัวแปร ต่อไปไปดูแก้สมการสองตัวแปร ต่อไปเป็นการแก้สมการสองตัวแปรกันบ้างนะ อ่ามาดูรุ่นเล็กก่อน รุ่นเล็กแก้สมการสองตัวแปร ให้เรากดโหมด EQN เนี่ยหน้าเลขหนึ่ง แล้วก็อังโนนก็คือตัวแปรที่เราไม่รู้ค่าจะเอาสองหรือสามล่ะ ถ้าสองมี x มี y ก็เลือกสอง เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ที่เราจะต้องป้อนก็คือตัวนี้ลูก ต้องแต่ต้องจัดรูปสมการให้เป็นหน้าตาแบบนี้ก่อนนะ ให้ตัวแปร อยู่ฝั่งซ้ายตัวเลขอยู่ฝั่งขวา เห็นนะมันจะมีให้เราป้อน เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง คือตัวที่อยู่หน้า x ลูกตรงนี้ นี่คือ เอ หนึ่ง อ่า เอ หนึ่ง เราป้อนไปเลยสาม บี หนึ่ง บี หนึ่ง คือตัวที่อยู่หน้า y ตัวนี้ เป็นลบเท่าไหร่ ติดลบห้าเอาลบห้าใส่เข้าไป กดเท่ากับ ซี หนึ่ง คือตัวเลขฝั่งขวา นี่คือ ซี หนึ่ง ของสมการที่หนึ่งก็คือ สิบสอง ต่อไป เอ สอง คือตัวเลขหน้า x ลบอะไรลูก ลบเจ็ด ใช่ไหม บี สอง คือตัวเลขหน้า y ก็คือเท่าไหร่
คือมันเป็นเทคโนโลยี
สิบ
ทำ reduce
c สองคือตัวเลขฝั่งขวาก็คือลบเท่าไหร่
เยอะใช่ไหม
ลบสิบ
กระบวนการ
แต่ต้องจัดรูปให้ตัวเลขอยู่ฝั่งขวาก่อนนะลบสิบ
เทคโนโลยีใหม่
นี่คือค่า x คำตอบที่เราได้มาคือลบสิบสี่กับ ลบ
ประเทศ คนไทย
สิบจุด แปดนั่นเองนี่คือคำตอบอ่า คราวนี้มาดูเครื่องคิดเลขแบบสองบรรทัดบ้าง แบบสองบรรทัดคือตัวนี้ เหมือนกันกดโหมดเหมือนกัน
ผ่านการ
กดโหมดเลือก EQN ก็คือเลขอะไรเลขห้า แล้วก็จะมีอันที่หนึ่งคือ ax บวก by กับอันที่สอง ax บวก by บวก cz อันที่หนึ่งจะเป็นสองตัวแปรอันที่สองจะเป็นสามตัวแปรนะอันนี้ สองตัวแปรก็เลขหนึ่ง อ่ะเราก็ป้อน a หนึ่งเป็น สามเห็นนะ b หนึ่งก็คือลบห้ากดเท่ากับ c หนึ่งคือตัวเลขฝั่งขวาสิบสอง a หนึ่ง ลบเจ็ด เอ้ย a สองลบเจ็ด b สอง สิบแล้วก็ c สองลบสิบ ได้เสร็จแล้วกดเท่ากับโป๊ะได้ x ออกมาเป็นลบสิบสี่นะได้เท่ากันเท่ากันเลยลบสิบสี่ กดอีกทีหนึ่ง y ได้กับลบห้าสี่ส่วนห้าเอ้ยไม่เท่ากันให้เรากดนี่ลูก เอส ดี มันจะเปลี่ยนจากเศษส่วนเป็นทศนิยมให้เรา สิบจุดแปดน่ะเห็นนะได้เท่ากันเลยอันนี้คือแก้สมการสองตัวแปร ต่อไปไปดูสามตัวแปร เอามาดูแก้สามตัวแปรบ้าง x y z นะอ่ามาดูรุ่นเล็กกันก่อนรุ่นจิ๋วก่อนรุ่นจิ๋วก็เหมือนเดิม กดเข้าไปโหมดแล้วก็โหมดไปเรื่อยๆเจอว่า EQN unknown สามใช่ไหม เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง คือตัวหน้า x เอ หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น บี หนึ่ง ซี หนึ่ง แล้วก็ ดี หนึ่ง นะ ดี หนึ่ง เอ หนึ่ง เป็นสอง บี หนึ่ง ลบห้า ซี หนึ่ง สาม ดี หนึ่ง ตัวเลขฝั่งขวาต้องจัดรูปให้ตัวเลขอยู่ฝั่งขวากันนะศูนย์ต่อไป เอ สอง คือของแถวที่สอง เอ สอง บี สอง ซี สอง ดี สอง อ่าเพราะฉะนั้น เอ สอง ก็จะเป็นเท่าไหร่เจ็ด บี สอง เป็นสิบสอง ซี สอง เป็นลบสอง ดี สอง เป็นห้าตัวเลขต้องอยู่ฝั่งขวานะ นี้ เอ สาม บี สาม ซี สาม แล้วก็ ดี สาม เอ สาม เป็นลบสอง บี สาม เป็นสาม ซี สาม เป็นหนึ่งตัวหน้า Z ถ้าไม่มีก็คือหนึ่ง ดี สาม ก็เป็นลบสิบสองอ่ะกดเท่ากับมาจะได้ x สองจุดศูนย์ห้า
เรากดได้
ศูนย์ห้าสาม ก็ได้ y กดเท่ากับอีกทีหนึ่งได้ลบหนึ่งจุดสามเก้า z ลบสามจุดหกเก้าแปดก็ลบสามจุดเจ็ดก็ได้นะ จุดเจ็ดก็ได้ อ่า นี่คือ x y z ของรุ่นเล็ก รุ่นเล็ก คราวนี้ไปดูรุ่นใหญ่บ้าง ทำยังไง นี่ ไม่ต่างกันรุ่นใหญ่ก็กดโหมด EQN เลขอะไร เลขห้า อย่างที่พี่บอกเลขหนึ่งจะเป็นสองตัวแปร เลขสองจะเป็นสามตัวแปร อ่า เลือกเลขสองป้อนเลยลูก สองลบห้า เท่ากับสามเท่ากับศูนย์เท่ากับ เจ็ดเท่ากับสิบสองเท่ากับลบสิบสอง เอ้ยสิบสองแล้วก็ลบสอง ห้า นะ a สามเป็นละลบสอง สาม หนึ่ง ลบสิบสอง โอเค กดเท่ากับอันสุดท้าย จะได้ x ออกมา หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดส่วนเก้าสิบสาม กด เอส ดี สองจุดศูนย์ห้า เห็นไหมได้เท่ากัน กดเท่ากับอีกหนึ่งทีเป็นค่า y กด เอส ดี ลบ หนึ่งจุดสามเก้า โอเค กดเท่ากับอีกทีเป็นค่า z นะ แล้วก็กด เอส ดี ลบ สามจุดหกเก้าแปด ก็คือ สามจุดเจ็ด นั่นเอง นี่คือแก้สมการสามตัวแปรนะ ง่ายๆ แล้วต่อไปไปดูแยกตัวประกอบ อ่ะ มาดูการแยกตัวประกอบกันบ้าง มาดูรุ่นจิ๋วก่อน รุ่นจิ๋ว รุ่นจิ๋วนี่ รุ่นนี้
ฉีดไป
กดโหมด อันนี้เป็นหน้าตาปกติก่อนนะ แยกตัวประกอบคือแยก factor ที่เราเรียกกันนี่แหละ กดโหมดไปเรื่อยๆ เจอคำว่า EQN EQN ก็เลขอะไรลูก เลขหนึ่งใช่ป่ะ เราเลื่อนไปทางขวา มันมีแค่อังโนนสองกับสามให้เราเลื่อนไปทางขวา นี่กดปุ่มนี้นะ แต่เลื่อนไปทางขวา ดีกรีก็คือกำลังสองหรือกำลังสาม อันนี้เป็น x กำลังอะไรลูก กำลังสองใช่ป่ะ ก็ต้องเลือกดีกรีสอง a a คือตัวที่อยู่หน้า x กำลังสองลูกนี่ นี่คือ a อยู่หน้า x กำลังสองก็คืออะไรหนึ่งแทนเป็นหนึ่งลงไป b คือตัวที่อยู่หน้า x ก็คือแทนเป็นอะไร เป็นสอง c คือตัวเลขเปล่าๆ ก็คือหนึ่งใช่ไหมอ่ากดเท่ากับคำตอบที่ได้ก็จะได้ x ออกมาเลยเท่ากับลบหนึ่งกับหนึ่งไอ้ลบหนึ่งอย่างเดียว เนี่ยกดเท่ากับไปเรื่อยนี่ได้ x เท่ากับลบหนึ่งเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือ x เท่ากับลบหนึ่งคำตอบเดียว ก็คือลบหนึ่งสองตัวเลยนะ แล้วต่อไปไปดูอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง a คือตัวหน้า x กำลังสองก็คือเท่าไหร่สอง b ตัวหน้า x ก็คือลบห้าแล้วก็ c ตัวที่อยู่ตัวเลขโดดๆก็คือสองอ่าได้ x ออกมา x หนึ่งเท่ากับสองและมันมีคำว่า x หนึ่งหมายความมันต้องมีตัว x สองกดเท่ากับอีกหนึ่งทีได้ x สองเท่ากับ ศูนย์จุดห้า เพราะฉะนั้นค่า x อันนี้มีสองคำตอบอ่าอันนี้คือสำหรับรุ่นเล็กนะอันนี้ไปดูรุ่นรุ่นพี่บ้างรุ่นพี่นี่ เหมือนกันไม่ยาก กดโหมด เห็นว่า EQN ใช่ป่ะห้าใช่ไหมห้า เลือกอันที่สามลูก ax กำลังสองบวก bx บวก c นะ อันนี้คือ อ่ากำลังสอง ดีกรีสอง แล้วก็ป้อน a เข้าไปเป็นสอง เอ้ยไม่ใช่เป็นสองสมการที่หนึ่งก่อนเป็นหนึ่ง b เป็นสอง c เป็นหนึ่งได้ x เท่ากับ ลบหนึ่งนั่นเอง ตัวเดียวเลยตอบเลย อ่า ต่อไปเปลี่ยนเป็นสมการที่สองบ้าง แยกตัวประกอบหน้า x กำลังสองก็คือสอง หน้า x ลบห้า ใช่ไหมหน้าตัวเลขก็คือ c ก็คือเลขสอง อ่าแยกตัวประกอบมาได้ x หนึ่งเท่ากับสอง x สองเท่ากับหนึ่งส่วนสองกดเป็นทศนิยมก็คือ ศูนย์จุดห้า นั่นเองเห็นไหมอย่ากดย้อนกดไปทางซ้ายเอ้ย เนี่ยขึ้นบนลงล่าง ขึ้นบนก็เป็นสองลงล่าง x สองก็เป็นหนึ่งส่วนสองหรือว่า ศูนย์จุดห้า นั่นเอง นะอันนี้ แยกตัวประกอบนั่นเอง กำลังสามก็เปลี่ยนนิดเดียวกำลังสามก็แค่โหมดแล้วก็อะไร E EQN แล้วก็เลขอะไรลูกเลขสี่เนี่ย a กำลังสามบวก bx บวก cx บวก d ย้ายทุกตัวอยู่ฝั่งซ้ายก่อนนะแล้วจับเท่ากับศูนย์ก่อนกำลังสามก็กดเหมือนกันเลยนะ มาดู cross vector มั่งลูกซึ่งไม่ต้องมานั่งตั้งเดทแล้วเสียเวลาโตแล้วไม่มีคะแนนตั้งเดทให้เราหรอก อ่ะไปที่ โหมด โหมดไปเรื่อยๆสำหรับรุ่นเล็ก เลย เอ้ยเลยอีกแล้ว นี่เห็นนะ EQN matrix แล้วก็ vector เลือกเลขสาม อ่าอันนี้คืออยู่ในโหมดเวกเตอร์แล้วเราต้องสร้างเวกเตอร์ A ก็คือ ห้า ไอ ลบ สอง เจ บวก สาม เค ให้เรากด shift แล้วก็เวกเตอร์นี่เลขห้านะ วี ซี ที dim dim คือสร้างเวกเตอร์ A ขนาด กี่มิติก็ว่าไปนี่ ไอ เจ เค สามมิติก็ใส่เลขสามแล้วกดเท่ากับ เวกเตอร์ เอ หนึ่ง คือตัวนี้ห้าลูก เอ หนึ่ง เอ สอง ก็คือลบสอง อันนี้คือเวกเตอร์ เอ หนึ่ง อันนี้ เอ สอง เป็นลบสอง แล้วก็เวกเตอร์ เอ สาม คือตัวที่อยู่หน้า K เอ สาม ก็คือสาม นี่คือเวกเตอร์ เอ หนึ่ง เรียบร้อยกด เอ ซี ออกไปลูกกด เอ ซี ออกไป คราวนี้เราจะสร้างเวกเตอร์ B ใช่ลบ สอง ไอ บวก หนึ่ง เจ แล้วก็ลบ สิบ เค ให้เรากด shift ห้า dim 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 คือสร้างเวกเตอร์ B เลขสอง สามมิติใช่ไหม เท่ากับ บี หนึ่ง คือตัวที่อยู่หน้า I ก็คือลบสอง บี สอง ตัวที่อยู่หน้า J ก็คือหนึ่ง บี สาม ตัวที่อยู่หน้า K คือลบสิบ อ่า นี่คือเวกเตอร์ B เรียบร้อย บี หนึ่ง บี สอง บี สาม กด เอ ซี ออกไป คราวนี้เราต้องการเวกเตอร์ A cross อะไรลูก B ต้องมานั่งตั้ง det คูณลงเป็นบวกคูณขึ้นติดลบ พลาด เดี๋ยวพลาดแน่นอน ให้เราเรียกเวกเตอร์ shift ห้า เรียกคือเรียกเวกเตอร์คือ วี ซี ที สาม เวกเตอร์ A นะ ขึ้นมาแล้วเวกเตอร์ A ต้องการ cross ก็คือคูณลูก shift ห้า วี ซี ที เวกเตอร์ B นี่เวกเตอร์ A cross เวกเตอร์ B จบกดเท่ากับได้คำตอบออกมาเลย ได้เท่ากับ สิบเจ็ด ตัวแรก answer หนึ่งคือ สิบเจ็ด i กดเลื่อนไปทางขวา answer สองคือ สี่สิบสี่ j อ่า answer สามเลื่อนไปทางขวา บวก หนึ่ง k นี่คือเวกเตอร์ A cross B ของรุ่นเล็กลูก อ่ะ มาดูรุ่นใหญ่ รุ่นพี่บ้างนะ รุ่นพี่ กดโหมด หาคำว่าเวกเตอร์มีไหมนี่เลขแปดเนี่ยนะ สร้างเวกเตอร์ A กี่มิติสามมิติ กดเลขหนึ่งเวกเตอร์ A ก็คือห้าลบสองแล้วก็อะไรวะสามอ่า ต่อไปกด เอ ซี ออกไปกด shift ห้า dim คือสร้างเลขหนึ่งเวกเตอร์ละ b คือเลขสองกี่มิติสามมิติก็เลขหนึ่งแล้วก็ป้อนเข้าไป b หนึ่งลบสอง b สองหนึ่งแล้วก็หน้า k อันสุดท้ายคือลบอะไรลูกลบสิบอ่า เป็นเวกเตอร์ b กด เอ ซี ออกไป คราวนี้เราจะเรียกมาใช้ shift ห้าเวกเตอร์ A คือเลขอะไรลูก เลขสาม cross คือคูณ shift ห้าเวกเตอร์ b เลขอะไรลูก เลขสี่เห็นนะเวกเตอร์ A cross B กดเท่ากับจบเลย สิบเจ็ด สี่สิบสี่ หนึ่ง สิบเจ็ด i บวกสี่สิบสี่ j บวก หนึ่ง k ตรงกับนี้เดะเลยนะ สิบเจ็ด i บวกสี่สิบสี่ j บวก หนึ่ง k เรียบร้อย cross vector คราวนี้มาดูการกด det ของ matrix อ่า เดี๋ยวดูตัวข้างหลัง เห็นนะ ข้างหลังเนี่ย มันจะมี det ห้า สอง สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบหก วิธีหา det ก็คือต้องต่อหลักไปอีกสองหลัก แล้วก็คูณลงเป็นบวกคูณขึ้นติดลบใช่ป่ะ แต่ไม่จำเป็นนี่เราโตแล้ว เรามีเครื่องคิดเลขอ่าไปที่โหมดไปเรื่อยๆ เห็นว่า matrix ใช่ไหมเลขสองเข้าโหมด matrix ปุ๊บ เราก็ shift สร้าง matrix A ขึ้นมาก็คือ shift สี่ dim ก็คือสร้าง A เขาจะถามว่า matrix ขนาดเท่าไหร่คูณเท่าไหร่ อันนี้ก็สามคูณสามกี้พี่กดผิด Shift สี่ dim A ขนาดสามเท่ากับคูณสามอ่า A หนึ่งหนึ่ง A หนึ่งหนึ่งคือแถวหนึ่งหลักหนึ่งคือตัวแรกก็คือห้าตัวถัดไปก็คือเท่าไหร่ A หนึ่งสองก็คือสอง A หนึ่งสามก็คือสาม A สองหนึ่งคือเจ็ด A สองสองคือศูนย์ A สาม A สองสามคือหนึ่ง A สามหนึ่งคือลบสอง A สามสองลบสาม A สามสามลบหกอ่ากดเท่ากับนี่คือเวกนี่คือแมทริก A แล้วคราวนี้เราต้องการหา det ตัวนี้ใช่ป่ะ เราก็กด shift สี่ มันไม่มีคำว่า det ให้เลื่อนไปทางขวา เห็นคำว่า det ก็คือเลขอะไรลูก เลขหนึ่งอ่า det ของ shift สี่ matrix เลขสามเรียกแมทริก A เลขหนึ่งอ่า det ของแมทริก A กดเท่ากับโป๊ะได้สามสิบสองนั่นเอง ได้ det ของแมทริก A เท่ากับสามสิบสองเป็นคำตอบนี่คือของน้องเล็กนะ ไปดูพี่ใหญ่สามบรรทัดนี่ พี่ใหญ่ก็อาจจะง่ายกว่าเดิมหน่อย กดโหมด เห็นคำว่าเมทริกใช่ไหมเลขหกสร้างเมทริก A ขึ้นมาเลขหนึ่งขนาดเท่าไหร่สามคูณสามเลขหนึ่งอ่าโอ้โหนี่ง่ายเลขมันเป็นตารางมาให้เราเลยก็คือห้าสองสามอะไรเจ็ดศูนย์หนึ่งแล้วก็อะไรต่อลบสองลบสามลบหกป้อนเสร็จแล้วอยู่ในเมทริก A ของเราแล้วกด เอ ซี ออกไป แล้วก็กด Shift C det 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 เลขอะไรลูกเลขเจ็ด Shift สี่ det ของเมทริกอะไรลูกเมทริก A เลขอะไรเลขสามกดวงเล็บปิดนิดนึงอ่ากดเท่ากับสามสิบสองเท่ากันเลยเห็นนะนะนี่คือการกด det ของเมทริกนั่นเองอ่ะก็จบไปแล้วกับการสอนกดเครื่องคิดเลขนะครับ ก็ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่ให้พี่เบียร์ด้วยนะครับ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย